อย่ายอมแพ้นะสเนกออตคอนเอาของมาให้หน่อยครับเอาซอสมะเขือเทศมา
Otacon,
ออตคอน
are you still okay?
นายยังโอเคอยู่หรือเปล่า
Yeah.
Thanks to the stealth camouflage, that is.
ขอบคุณชุดพรางตัวแน่นะ
I have a favor to ask.
มีเรื่อง ขอร้องนะ
I need your help.
อยากให้นายช่วยหน่อย
I was wondering when you'd ask.
กำลัง สงสัยเลยว่าเมื่อไหร่
What should I do?
I've been captured.
จะขอมาแล้วจะให้ฉันทำไงฉัน ถูกจับไป
I'm locked up here in this cell.
ฉัน ถูกขังอยู่ในคุก
What cell?
There's a big torture machine nearby.
มันมีเครื่องทรมานคน
Okay,
อยู่ใกล้ๆนะ
I know it.
อ๋อ
It's close. I'll be there right away.
โอเค ฉันรู้สถานที่
Thanks.
อยู่ใกล้ๆนี่เองเดี๋ยวฉันไปหาขอบใจ ไม่ไม่
Snake, it's showtime.
ไม่ ไม่ไม่
Ocelot wants you.
สเต็กได้เวลาแล้วออสลอตเนี่ยไม่ ไม่ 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 ไม่
Okay,
เอา
I'll tell you once more.
ล่ะ จะพูดอีกครั้งนะกดยอมแพ้เลยได้ไหม
Press the circle button repeatedly.
กูรู้แล้วกูไม่อยากฟังแล้ว อย่างไรเลือดก็เต็มวะ โอ้เมฮอเมฮอเลือดเต็ม
How did you like that?
<laughs> ชอบหรือเปล่า
Shall we go again?
มันเห็นเนี่ยไอ้บ้าจอนนี่ มันเห็นตอนที่ผมลงใต้เตียง หรือว่าภาค3หรือว่าที่เราแอบใต้เตียงได้ภาค3หรือวะ
Had enough yet?
จำไม่ได้จำไม่ได้จริงๆ
We're not finished yet.
โอ้นิ้วหลุด โอ้ยนิ้วหลุดจากปุ่มชิบหายเลย
You still okay? Want me to go on?
ออสลอตเอาซอส มะเขือ เทศมาให้กูหน่อย
Can you take one more?
อยากให้มี auto fight มากเลย auto fight ที่เกมมันจับไม่ได้ ชิบหาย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 
You're a strong
ออสลอต เอ้ยไม่ใช่ออสลอตออตคอนเมื่อไหร่จะมาถึง ขอแค่อย่างเดียว ซอสมะเขือเทศ
Otacon.
ออต คอน
I'm headed your way now.
ฉันกำลังไป
Can't you just relax?
รอหน่อยไม่ได้หรือ ไง
I am relaxed.
ฉันรีแลกซ์
I just don't know how to kill time here.
อยู่
Okay,
ก็แค่ไม่รู้ว่าจะถ่วงเวลา
I'll be there as soon as I can.
ไม่รู้ว่าจะ ข้ามเวลายังไงดีที่นี่ ก็ได้ จะรีบไป มาแล้ว
You okay, Snake?
เป็นไรไหมสเนก
Yeah. Nothing new to report.
ไม่มีอะไรให้รายงาน
Snake, is there anything I can do?
สเนก มีอะไรให้ฉันทำได้ไหม
Yeah. My arm hurts.
ฉันเจ็บแขน
Poor Snake. I'll increase the level of painkillers in your blood.
น่า สงสารจังเลย เดี๋ยวจะ เพิ่ม
Okay, but you can leave out the Benzedrine.
ยาแก้ปวดในเลือดของนายนะ
That stuff makes me too frisky.
แต่ว่าอย่าเอายานั้นใส่
<laughs> I guess you're not feeling too bad after all.
มันจะทำให้ ฉันมึนหัว
Snake, put the controller up against your arm.
เอา
What?
controller มาวางไว้บนแขน
Don't worry, it'll feel good.
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะรู้สึกดีเอง
Huh?
Okay, here I go.
เอาล่ะ กูก็ไม่รู้สึกดีเท่าไหร่มึงให้แค่นี้เอง
How does that feel, Snake? A little better?
ไม่
How'd you do that?
ทำได้ไงเนี่ย
I stimulated your muscle fibers with the nanomachine cilia.
ฉันทำการ
That's about all I can do for you.
ใช้ nanomachine ทำให้ กล้ามเนื้อในร่างกายของนายขยับนะ
Naomi, please talk to me.
ตอนนี้ฉันทำได้แค่นี้แหละเดี๋ยวนี้
Say something to take my mind off the pain.
<laughs> พูดอะไรกับฉัน หน่อย
What can I say?
เล่าอะไรก็ได้ทำให้ฉัน
Anything.
ลืมความเจ็บปวด อะไรก็ได้
I'm not a very good talker.
ฉันพูดไม่เก่งด้วย
Please.
ขอร้องเลย
Tell me about yourself.
งั้นบอกเรื่องของเธอมาหน่อย
Myself?
ฉันเหรอ
That's a tough one.
Any family?
เรื่องนี้ยากแฮะ มีครอบครัวหรือเปล่า
<sighs> That's not a happy topic for me.
ไม่ใช่เรื่องที่ฉันอยาก คุยเลย
I don't have any family.
ฉันน่ะไม่มีครอบครัว
No.
ไม่เดี๋ยวก่อน
Wait. There was a man who said he was my father.
มีคนอยู่คนหนึ่งที่
Where is he?
เรียกตัวเองว่าเป็นพ่อของฉัน
Dead.
แล้วเขาอยู่ ไหน
By my own hand.
ตายแล้ว ฉันฆ่าเขาเอง
Big Boss.
บิ๊กบอส
What?
อะไรนะ
Big Boss?
บิ๊กบอส
I had no idea.
There was no way you could.
ไม่รู้เลย ไม่มีทางที่จะรู้เรื่องนี้หรอก
It happened in Zanzibar 6 years ago.
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่ซานซิ บาร์ 6 ปีก่อน
Only Snake and I know the real truth of what happened there.
มีแค่สเนกกับฉันที่รู้เรื่องนี้
So,
งั้น
is it true?
เป็นเรื่องจริงเห รอ
Was Big Boss really your father?
บิ๊กบอสเป็นพ่อของ นายจริงเหรอ
That's what he said.
เขาพูดว่า งั้น
That's all I know.
ที่ฉันรู้มีแค่นี้
And you were able to kill him,
แล้ว นายก็ยังฆ่าเขาลงหลังจากที่รู้
knowing that?
Yep.
เรื่องนี้เหรอ
How?
ทำได้ยังไง
He wanted it.
ฉันอยากจะทำมัน
Besides,
อีกอย่าง
some people just need killing.
คนบางคนน่ะก็ต้องตาย
That's patricide.
Yep. That's the trauma that Mantis was talking about.
นี่ก็อาจจะเป็น
One we share in common.
โศกนาฏกรรมที่แมนทิส พูดถึง
Is that why you left Foxhound?
ที่เรา มีร่วม กัน
Let's just say that I needed to be alone for a while.
นี่คือ เหตุผลที่นายออกจากฟ็อกซ์ ซาวน์แล้ว
Alaska was the perfect place.
เอาเป็นว่าฉันอยากอยู่คนเดียวนะ阿拉สก้าก็เป็นที่ดีๆด้วย
Snake. I didn't have a real family either.
สเนกฉันก็ไม่มีครอบครัวเหมือนกัน
Just a big brother who put me through school.
มีแค่พี่ชายคนหนึ่งที่
We weren't even blood related, and he was much older than me.
พาฉัน ไปเข้าโรงเรียน แล้วไม่เกี่ยวข้องทาง สายเลือดแล้วก็
Where is he?
He's dead.
<coughs> แล้ว เขาล่ะอยู่ไหนเขาตายแล้วขอโทษที
I'm sorry.
Snake,
สเนก
is there a woman in your life?
มีผู้หญิงที่นายชอบหรือเปล่า
After you've been through as many wars as me, it's hard to trust anyone.
หลังจากที่เข้าร่วม สงครามหลายครั้งแล้ว ฉันก็ไม่ค่อยเชื่อใจคุณหรอก
Friends?
Roy Campbell.
เพื่อนล่ะรอยแคมเบล <laughs> ยิ้มซะ
You're still calling me friend?
ยังเรียกฉันว่าเพื่อนอีกเหรอ
Is that it?
มีแค่นี้แหละ
No.
ไม่
There was another.
มีอีกคนหนึ่ง
Frank Yeager.
แฟรงค์เยเกอร์
Big Boss's most trusted lieutenant, and the only member of Foxhound ever to receive the code name Fox.
อะไรนะ คน ที่บิ๊กบอส เชื่อใจที่สุด
Gray Fox.
คนเดียวในกลุ่มของ Foxhound ที่ได้ codename ว่า Fox Grey Fox
I learned a lot from
ฉันได้รู้อะไรจากเขาเยอะ
Didn't you try to kill each other?
ไม่ใช่พวกนาย
It's true.
พยายามฆ่ากันเหรอ
In Zanzibar.
ใช่ก็จริงที่แซนสบา
Personal. We were just
มันก็ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวหรอก
sides, that's all.
เราก็แค่มืออาชีพที่ทำงานอยู่ฝั่งคนละขั้วกันแค่นั้น
Hard to believe.
แล้ว
War is no reason to end a friendship.
นายยังเรียกเขาว่าเพื่อนเหรอ เชื่อยากนั่นน่ะ
That's insane.
สงครามน่ะ
I first met him on the battlefield.
ไม่ได้ทำให้ความเป็นเพื่อนกันจบลงหรอกนะ
He was being held a prisoner of Outer Heaven, but he didn't look like a prisoner to me. He was always so cool and precise. I was still green, and he showed me the ropes.
ฉันถูกช่วย ไว้แบบเวลา
You knew him well?
No.
แล้วนายรู้จักกับเขา
We never talked about our personal lives.
ดีนะ ไม่
Sort of an unwritten rule.
เราไม่เคยคุยเรื่อง ส่วนตัวเลย
The next time I saw him on the battlefield, we were enemies. We were fighting barehanded in a minefield.
ครั้งต่อไปที่เราเจอกัน เราก็กลายเป็น ศัตรูกันไปแล้ว
I know it sounds strange to most people, but we were just two soldiers doing our jobs.
อาจจะฟังดู แปลกๆ แต่เราก็แค่ ทหารสองคนที่ทำงาน
It's like a sport.
ต้องทำงาน
Men and their games.
เหมือนกับกีฬาแหละ
You're like wild animals.
พวกนายนี่ เหมือนสัตว์ป่าเลย
You're right. We are animals.
พวกเรามันก็สัตว์ป่าแหละ
So if you were friends, then how do you explain the ninja's behavior?
แล้วพวก นายเป็นเพื่อนกันแล้วก็ อธิบาย
I don't know.
สภาพของนินจาได้ไหม
It's your genes.
ไม่รู้
They make you predisposed towards violence.
มันอยู่ในพันธุกรรมของนาย ทำให้นาย
You really like talking about genes, Naomi.
ชอบความรุนแรง เธอนี่ชอบ
Why did you get into genetic research anyway?
คุยถึงพันธุกรรมจริงนะ ทำไมถึงชอบสนใจ
I never knew who my parents were,
การ วิจัยพันธุกรรมล่ะ
or even what they looked like.
ฉันไม่รู้ว่าพ่อแม่ ฉันเป็นยังไง
I guess I got into genetics because I wanted to figure out why I am the way I am.
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาหน้าตาเป็น ยังไง สงสัยที่ฉันอยากรู้เรื่องนี้
So you studied about DNA.
ก็เพราะว่า สนใจ
Yeah,
ที่จะรู้ ว่าทำไมฉันถึงกลายเป็นคนอย่างนี้
I thought if I studied my genetic structure, I'd find out who I really was.
ฉันคิดว่าถ้าเกิดว่าฉัน
I thought that by analyzing a person's genetic information, I could retrieve the blank spots in that person's memory.
ตรวจดูพันธุกรรมของตัวเองฉันจะรู้ได้ว่าทำไมฉัน ถึงเป็นอย่างนี้ เหนื่อย
Memory is stored in DNA?
ความทรงจำอยู่ใน
We're not sure, but we know that a person's genetic fate is determined just by the sequence of the four bases in their DNA.
พันธุกรรม ด้วยเหรอ เราก็ ไม่รู้หรอก แต่ เรารู้ว่า ชะตากรรม ของคน
So what about my fate?
ขึ้นอยู่ กับพันธุกรรม
You know my DNA sequence, don't you?
ของเขา แล้ว ชะตากรรมของฉันเป็นยังไงเธอก็รู้พันธุกรรมของ
Your fate?
ฉันนี่
I'm sorry, I have no idea.
ชะตากรรมของ นายนะโทษทีฉันไม่รู้นะ
Of course not. You're a scientist, not a fortune teller.
แน่นั่นแหละ เธอเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่หมอดู ออตาคอน เย้จอนนี่เข้าห้องน้ำ
Oh, my stomach! Oh, damn it!
แอบสิครับแม่แอบ จริงๆถ้าเราไม่เรียกโอตาคอนก็ได้มั้งไม่รู้ผมลืมแล้ว จะได้แอบใต้เตียงอย่างหนึ่ง โอตาคอนมันก็ให้ซอสมะเขือเทศมาทาตัวทำเป็นว่าเราแกล้งตาย อันนี้โอตาคอนน่าจะมาฮะ ใช่ใช่โอตาคอนมาแล้ว เพื่อนรัก
Hey, I'm here.
นี่ ฉันอยู่นี่ไหนอะ โอ้โหเป็นศัตรูนะไอ้เหี้ยแดงเชียว
It's me.
ฉันเองออตาคอน
Wow, they even captured you.
โอ้เพราะนั้นจับนายได้จริงด้วย
Get me out of here.
แล้วเข้ารีบพาฉันออก ไป
Let me go. That hurts.
ปล่อยฉันนะนั่นเจ็บ นะ
Hurry up.
เร็ว เข้า
Is that how you ask a guy a favor?
ขอร้องคนทำ อย่างนี้เหรอเนี่ยปล่อยฉัน
Let me go. Jeez.
It's like an animal's cage.
เหมือนรังสัตว์เลยแฮะ
Oh, what a smell.
กลิ่นนี่มันอะไร กัน
Because of him.
เพราะหมอนี่เนี่ย
Yeah, it's the DARPA chief.
นี่มัน DARPA Chief
You don't hurry up and get me out of here, I'll be laying next to him.
ถ้าเกิด ไม่รีบแล้วก็ จะก็คงนอนตายอยู่ข้างเขาแหละ
Those bastards.
ไอ้พวกนี้
This lock won't open with a security card. You need a key like the soldiers carry.
การ์ดเปิดไม่ได้แน่ นายจำเป็นต้องได้กุญแจจากทหาร
So what are you doing here then?
แล้วนายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
I thought you might be hungry.
ฉันคิดว่า นายน่าจะหิวถ้าอยากได้อาหารแล้วก็เดี๋ยวฉันเอามาให้นะ
If you need more food, I can bring some more later. Also, I got you this level 6 card.
อีกอย่าง ฉันมี การ์ดเลเวล
It'll get you out of that torture room.
6จะพานายออกไปจากห้องทรมานได้
Here, take this too.
นี่ อันนี้ไปด้วย
What's this?
It's a handkerchief.
อะไรเนี่ย
I got it from Sniper Wolf.
ผ้าเช็ดหน้า ได้มาจาก Sniper Wolf
Why?
I don't know why, but she's nice to me.
ทำไมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเธอทำดีกับฉัน
Sounds like Stockholm Syndrome to me.
มาก <laughs> มันก็เป็น stalker
I was taking care of the dogs here.
ฉันดูแลหมาที่
After the terrorists took over, they were planning to shoot all the dogs.
นี่ หลัง จากผู้ก่อการร้ายยึดที่นี่ไปพวกมันจะยิงหมาทั้งหมด
But Sniper Wolf stopped them.
แต่ว่า Sniper Wolf หยุดพวกนั้นไว้
She even let me feed them when I asked.
ตอนที่ฉันขอ จะให้อาหารมัน
She likes dogs.
เธอก็ยอมให้ฉันทำด้วย
She must be a good person.
เธอชอบหมา
Please don't hurt her.
เธอได้เป็นคนดี
Wake up, you idiot. She's the one who shot Meryl.
อย่าทำร้ายเธอเลยเปิดสักทีสิจะบ้า เธอคนนั้นยิงเม รัลนะ
Well, that's all I can do.
ฉันทำได้เท่านี้แหละ
They're planning to launch a nuke. I've got to stop them.
พวกนี้มันจะยิง นิวเคลียร์ ฉัน ต้องหยุดมัน
You have to get past the communications tower.
งั้นก็ต้องผ่านหอ
First, you have to get me out of here.
วิทยุ ก่อนอื่น นายจะต้องพาฉันออกไปจากที่นี่
Come on, I'm trying my best.
ไม่เอาหน้าฉันพยายามเต็มที่ แล้วนะ
That guard's got the key. You'll have to take him out.
ยาม คนนั้นมีกุญแจนาย ต้องจัดการมัน
Give me a break. I'm no soldier.
ไม่เอาสิฉันไม่ใช่ ทหารซะหน่อย
I can't take anybody out.
ฉันจัดการใครไม่ได้
You have to.
นายต้องทำ
I'll be killed.
ฉันถูกฆ่าสิ
Oh, jeez.
ไอ้ ตายสิ
He's coming back.
มันกลับมาแล้ว
See you later.
ไว้เจอนะ
Wait!
เดี๋ยวก่อน ซอสมะเขือเทศช่างมันแล้วกันฮะ ผมจำไม่ได้นะใช้ยังไง จำได้ว่าหลบใต้เตียงได้นะ
He's gone!
มันหายไปแล้ว จะเอ๋สวัสดีจอนนี่ สวัสดีจอนนี่ลาก่อนจอนนี่ ผมจำไม่ได้ใช้ยังไงวะไอ้ซอสเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเลือดเต็มไม่เป็นไรช่างมันกินมะเขือเทศก็ได้ เอาแต่มันเอา ration มาให้เรานี่นะออตาคอน เดี๋ยวจอนนี่มันจะตื่น กูต้องไปยังไงล่ะเนี่ยเพื่อจะเอาของกูคืน นี่ไง เปลี่ยนชุดอย่างไวฮะ แล้วก็ chaff grenade เดี๋ยวก่อนตอนนี้มีอะไรวะ ห้องน้ำ เยี่ยมนี่ เย่ หลอด มันจะหันมายิงผมอีกไหมเนี่ย ที่นี่ที่ไหนอ๋อ กูจำได้แล้วไม่น่าถามเลย นี่มันที่ที่เราเจอกับดับเบิลชีฟ วงเล็บตัวปลอม spoil แม่งไง จะ spoil ทำไมจะ spoil ไม่ใช่ chaff grenade ผมหมดอะ โอ้โหมันไม่เห็น รีบจะปิดนะ ขอบคุณครับ <coughs> รู้สึกว่ามันมีประตูที่ใช้การ์ดเลเวล6เปิดได้ แล้วกลับมาที่นี่อีกครั้งครับที่ที่เราไม่ค่อยอยากจะมา <coughs> แล้วทำไมนากิตะ missile ผมลด อ๋อไม่ใช่สิต้องบอกว่า <coughs> ที่เก็บ กระสุนมันเพิ่มขึ้น ไม่ใช่ตรงนี้ เราจะไปห้องทางขวา <laughs> โอ้ย เซ็งที่มันแจมนี่แหละ ชักก็เห็นลูกสุดท้าย สตันเอา chaff grenade อู้ นี่อะไรครับเนี่ยกล้อง กล้องถ่ายรูป ไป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  โอเค-1 บวก 2ถือว่าได้กำไรอยู่ มันมีที่เก็บ chaff grenade อยู่แถวนี้ดิ ผมจำได้นะ นี่ระเบิด มันใช้ระเบิดที่อะไรกูนักหนากูต้องการ chaff grenade SOCOM SOCOM ลองหันขวาดิครับนั่นไงเจอกูแน่ ว่าไงครับ บอกมาว่าอะไร
Snake, there's a bomb planted in your items.
Snake ไอเทมของนายมีระเบิด
Hurry, throw it away.
เดี๋ยว เข้ารีบโยนออกไป
Who the hell are you? One of them?
นายเป็นใครเนี่ย
You'll find out soon enough.
พวกมันเหรอ เดี๋ยวนายก็รู้ ระเบิดเวลา เอ้ย55 วิ
That was a close one, Snake.
เกือบไปแล้วนะสเนก
Ocelot.
ออสลอต
You'll pay for that.
มึงต้องชดใช้
That Deep Throat's a real enigma. He's definitely from inside their ranks.
ไอ้ดีส โรสนั่นน่ะ
Is he an informer?
มันแฝงอยู่ในตัวพวกมันแน่เป็นคน
Maybe some kind of renegade?
ให้ข่าวเหรออาจ จะเป็นคนที่ทรยศ
I've got the feeling there's some other force at work here.
ในกลุ่มพวกมันก็ได้ ฉันมีความรู้สึกว่ามีมือที่สามบงการเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน มันเดินไปตรงนี้ผมเสียววาบเลย ไอ้เหี้ยของหาย อ่ะกลับมา3 คนเหมือนเดิมว่ะ นิกิตะไม่ต้องการต้องการ chaff grenade ต้องการระเบิดทำลายกล้อง ไม่ไม่ไม่ สัตว์เอ้ยกูกดเดินแล้วนะ กูกดเดินแล้วนะ กูกดเดินแล้วเนอะเมื่อกี้ ครับ ระเบิดทะลุครับ
That was a close one.
เกือบแล้วไงสเนค ออสลอตไม่พูดถึงดิฟโทส โอ้แอบไม่ได้ ไม่นะ ไม่ใช่อย่างนี้ ไม่นะ ไอ้เหี้ยมันเห็น ตอนแรกมันก็ไม่เห็นแล้วเชียว พอมันเห็นแล้วนั้นเห็นเลย แล้วมันจะให้กูแอบตรงไหน กวนตีนเนี่ย แล้วมันจะมาห้องนี้กันไม่หยุดแน่เลย <coughs> กูก็แค่ต้องการ chaff grenade กูผิดอะไร ขอบคุณครับ แม่งเฮ้ยดันกดหยุดเดินหยุดเดิน อย่างที่ผมบอกอะ <laughs> ระบบเกมนี่คือ มันมี delay อะ เราปล่อยปุ๊บมันยังเดินต่อแล้วเวลาเรากดเดินแล้วมันก็หยุดมัน จะบอกหยุดก็ไม่ได้นะมันไม่เดินทันทีอะ เพราะฉะนั้นพอได้ยินเสียงกึกปุ๊บ <laughs> กูซวยแล้ว chaff grenade อยู่ไหนวะ นี่ไง ได้มาอีก3ถือว่าดีฮะ <laughs> ดีกว่าไม่ได้ ห้องนี้เรามาแล้ว นี่มันลงล่าง เดี๋ยวดูก่อนมันหันซ้ายหันขวา กวนตีนเนี่ยกวนตีนมากเลย เป็นอะไรที่กวนตีนมากอะ แม่งจับมันได้แล้วมึง alert ได้ยังไง ผมไม่ยอมตายหรอกเว้ย คนอะไรมันจะยอมแพ้ กดลิฟต์สิวะ วงตีน